รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางทบ5อย่างนี้นะคะ วันนี้ในช่วง Sunday Focus เรามีภาพบรรยากาศงานรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติ ซึ่งมีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม และผู้บริหารงานวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของไทยค่ะ และในช่วง Sunday Variety เรามีภาพบรรยากาศงานปอยลูกแก้ว ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณของชาวล้านนาที่จังหวัดลำพูนค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่ จากปตท.
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI.
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท.
เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมงานรดน้ำดำหัวขอพรศิลปินแห่งชาติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม และผู้บริหารงานวัฒนธรรม เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพ.ศ. 2557 บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีศิลปินแห่งชาติมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
วันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทย ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน พ่อแก่แม่เฒ่า ลูกๆหลานๆคงจะเดินทางกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ไปรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ พรจากคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ให้มามันเป็นพรอันประเสริฐ และขอให้เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัย อย่าดื่มเหล้านะคะ จะได้ไปถึงพ่อแม่ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ของไทยนี้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ของศรียางรักและคิดถึงพี่น้องทุกๆภาคที่เคยให้กำลังใจนะคะ
วันนี้เป็นวันดีที่จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยทั้งผองนะครับ ก็อยากให้ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิต นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ได้พบกับเรื่องดีๆนะครับ แล้วก็มากับน้ำซึ่งเป็นอะไรที่อ่อนโยนแล้วก็ แข็งแกร่งในตัว แล้วก็เย็นสบาย คนไทยเราเนี่ยต้องภาคภูมิใจกับความเป็นไทยเรา รับเขาได้แต่ว่าอย่าลืมของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปประเทศไหนเนี่ยเขาก็จะถามหาความเป็นตัวตนของเรามากกว่าก็อันนี้อยากฝากน้องๆไว้นะครับ ว่ามรดก ของการเป็นลูกหลานคนไทยนั้นมันยิ่งใหญ่ คุณจะเต้นแรปเต้นร็อกเต้นอะไรก็ได้ แต่คุณก็ต้องเป็นคนไทย ครับ
ประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะ ก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้ที่มีพระคุณ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปินแห่งชาติเนี่ย ถือได้ว่าเป็น บุคคลที่มีความสำคัญเป็นผู้ที่จรรโลงและสืบทอดงานวัฒนธรรมของชาติ เพราะนั้นพอถึงประเพณีสงกรานต์เนี่ย ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมเนี่ยก็ต้องรดน้ำขอพร นะครับเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีและการรดน้ำเนี่ยเป็นการใช้น้ำสื่อไปถึง ความจริงใจตลอดจนสื่อไปถึงความอ่อนโยนและความเอื้ออาทรทั้งผู้ให้และผู้รับ นะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้ ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่กรมส่งเสริมได้ทำและได้เชิญศิลปินแห่งชาติทุกคนทุกสาขาที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มา แล้วก็ทางข้าราชการตลอดจนพี่น้องประชาชน ให้มารดน้ำเพราะถือว่าศิลปินแห่งชาติเป็นปูชนียบุคคลของคนทั้งประเทศนะครับผม
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่ จากปตท.
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI.
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ปอยลูกแก้ว หรือประเพณีแห่ลูกแก้ว เป็นประเพณีโบราณของชาวล้านนาที่ถือปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านาน เป็นการแห่เด็กผู้ชายที่จะบรรพชาเป็นสามเณร โดยแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องประดับต่างๆอย่างเทวดาหรือกษัตริย์ เปรียบเสมือนลูกแก้วผู้ประเสริฐของบุพการี แล้วนำลูกแก้วขึ้นขี่ม้า แห่ไปตามถนนให้ผู้คนได้ชื่นชม เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมแห่งชาวล้านนาค่ะ
ประเพณีปอยลูกแก้วภาคฤดูร้อนนี้ ทางเทศบาลได้เล็งเห็นตัวนี้เป็นหลักสำคัญเกี่ยวกรณี วัฒนธรรมล้านนาของเรารักษาตรงนี้ไว้ทางเทศบาลก็สนับสนุนร่วมกับอบจ.มาตลอดนะฮะในปีนี้รู้สึกความพร้อมจะมากขึ้นแล้วพอปีหน้าปีต่อไปนี้คงจะดีกว่าเก่านะครับเราจะรักษาวัฒนธรรมล้านนานี้ไว้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
พี่น้องชาวอำเภอปะซางเราจะมีการนิยมบวชเณรคือบวชลูกแก้วนะครับเพื่อจะเป็นการสืบต่อทางพระพุทธศาสนา เราบวชวันนี้เนี่ย เณรจะอยู่กัน2 อาทิตย์เณรที่จะบวชเนี่ยเป็นลูกแก้ว พี่น้องผู้ปกครองก็ได้มีการ แสดงให้เห็นถึงว่าลูกแก้วหรือบุคคลที่บวชเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า ตัวเองเป็นบุคคลสำคัญ ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าบุพการีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายได้ชื่นชมนะครับก็ทำให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ในการแห่ลูกแก้วเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของ พ่อแม่พี่น้องตลอดไปครับ
ในวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ มีการแห่ลูกแก้วเป็นประเพณี ของทาง ล้านนาที่ถือปฏิบัติกันเป็นเวลาช้านาน แล้วก็ ทางวัดก็ได้ พยายามอนุรักษ์ประเพณีการแห่ลูกแก้วนี้มา ได้หลายปีแล้วส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยได้ มีคุณธรรมมีศีลธรรมเรียกว่าได้เริ่มต้นกันตั้งแต่ ตัวเล็กๆขึ้นไป ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านทุกคนวันโอกาสนี้ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมคะ เราเป็นคนไทยต้องช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมและสืบสานประเพณีไทยนะคะ และช่วงสงกรานต์นี้ขอให้ท่านผู้ชมเที่ยวกันอย่างระมัดระวังและสนุกนะคะ หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ www.ntrmedia.com ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ